แม่นเบิดเลยอุบล
ครับผมโอ้แสดงว่า
งวดว่างานคนนั่นหลายดิ คนซื้อน้ำหลาย
ก็บ่นึงหั่นน่ะ แสดงว่าถือกหลายเลยคุณมื้อนึงน่ะ
ถึงหลายอันนั้นเพราะว่าอันมาสรุปในวันที่14ที่ผ่านบ่
ครับผม
อันก่อนน่ะมันถือที่07คลิปแรก
อันคลิปแรกถือกเนาะ
ถือตัว ถือ07
07บัดนี้มาฟันโค้งสุดท้ายมันก็เปลี่ยนตัวเลขซั่นดอก
เปลี่ยนเพราะว่ามันเน้นมาเป็น730แต่ว่าคิดว่าสิออกก็ดิแต่เขาล็อกหนี30
ครับผม
เสียบ่ คนซื้อพันคูณพัน 3,000คูณ3,000โทรมา หนูซื้อไป 3,000คูณ3,000 ป๊าด
เอาบัดนี้ มาเข้าเรื่องพี่น้องผู้ชม กราบนมัสการครับครับผมหลวงพี่ครับผม
เจริญพร
ครับผมอ่ะบัดนี้จะมา ติดตามแนวทางกันนะพี่น้องชมซึ่งแต่ที่จริงหลวงพี่เพิ่นว่าสิปล่อยวันที่10พร้อมกันเลยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ แอดจะพา FC เอาตัวเลขคร่าวๆไปก่อน ยังบ่ฟันธงให้แล้วก็ยังบ่ทันเน้นให้นะครับ FC ครับผมเอาคร่าวๆไปเพื่อว่า FC เพิ่นจะไปหาหยิบสลากกินแบ่งกันไว้ จักใบสองใบกันสักก่อนเนาะพี่น้อง FC ก็เลย แต่ว่ามือตัวแท้ๆการล่อ
วันที่10
คลิปหน้าวันที่10 ครับผม
พร้อมกันเลย
อีก5มื้อบ่โดนพี่น้องผู้ชมอีกบ่โดนอีก5มื้อพร้อมกัน
บ่โดนดอกบ่โดน เพราะว่าสิติวให้มันเข้มกว่านี้นะ
ครับผม
ให้มัน แน่นอนกว่านี้อันนี้มันก็ยังติวได้นะครับข้าไปแล่นหน้าแล่นหลังอยู่พอครู่ไปก็โทรนำไปกินที่ม่วนกับพ้อง
ตอนนี้งาน
ก็เลย
<coughs> หลายแล้วน้องพี่เนาะ <coughs>
งานหลายกฐินนี่ ทั้งเพิ่นก็เฮ็ดอันเห็นนี่ก็เลย ต้องใช้เวลาหลายเนี่ย
ครับผม เอางวดนี้เป็น งวดวันที่16เนาะหลวงพี่เนาะ
16 พฤศจิกายน
16พฤศจิกายนเด้อพี่น้อง FC ครับผม จะพา FC เอาตัวเลขคร่าวๆไปซะก่อนแต่ว่าหลวงพี่เพิ่นยังบ่ฟันธง ให้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ตัวจะฟันธง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ วันที่
ที่ 10จักเพราะว่าวันที่10ก็สิมีบุญคือกันก็สิแล้วเล่าสวยแน่ประมาณสัก10
10เวลาจักโมงหลวงพี่
โมงขึ้นก็ประมาณเที่ยงพุ่นละ
10 โมงหรือเที่ยงเนาะค่อยปล่อยเนาะ
แม่นๆเพราะว่าสิมีบุญวันที่10ตอนเช้าบุญไอ้เจ้าเฮ็ดบุญแจกข้าว
โอ
แจก้ข้าวเฮียน ก็สิไปช่วยเขาเจ้าก่อน สิบ่เอาบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างดอกเสียควบรวดบัดนี้ มันเฮ็ดให้เขาเจ้าเสียหลักนำ
แม่นอยู่
เอาแบบให้เขาเจ้ากันกับกันไปรวดมันบ่เอาบนล่างไปรวด
ครับ ครับผม
มันพลิกได้ไหม ว่ามันคักแล้วก็ยังพลิกขึ้นคือเก่าไหมคนมันอยากพลิกมันก็พลิกคือเก่าสายาล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างสิว่าอยู่
เฮ้ยสิตั้งซั่นหลวงพี่
<laughs> อีหลีดิสามงวดอะไรมา ล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างเบิดตั้งแต่69 50กับอัน69เราก็มาอย่าง1506กันมา
สายยา
ล่างขึ้นบนบนขึ้นล่างเบิด แล้ววันนี้ก็70บนลงล่างอีกนี่แต่ว่าตัวสุดท้ายก็ยัง70บนล่างอยู่
เจ็ด หลวงพี่ให้70บนนี่เนาะแต่ว่าไปลงล่าง
07 07ทั้งบนล่างคลิปแรก
07
แล้วมันสุดท้ายให้7 730เด้
ครับผม
ฟันธงว่าเป็นบนมันก็ลงล่างคือเขา
730คาตาเรียนหัวประตูก็ได้
<laughs> หกประตูเขาเจ้าตัดเล่นหลายคนอยู่
ครับผม เอาวันนี้ หลวงพี่สิให้มาตัวใดก่อนครับผม
ให้ไปโลด017
เลข3ตัวนะ
แม่น ตัวเดียวน่ะ
0 1 7
7นั่น17
1 7
10
1 0
เท่านั้นล่ะเบิด มีเท่านั้น
บนล่างแล้วน้องพี่เนาะ
บนบวกล่างเลย
วันนี้มีเลขวิ่งบ่หลวงพี่
วิ่ง
ฮะ
ท่านวิ่งก็วิ่งเจ็ดนี่แหละ
โอ้ครับพี่น้องพี่ครับผม
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดกับหนึ่งหั่นล่ะ
วิ่ง7กับ1
7และ1ล่ะ
ครับผม
เท่านั้นล่ะ แต่ว่ามาเอาไม้พุ่นล่ะคอยที่คำนวณให้คักกว่านี้ก่อนมันยังบ่ได้แท้ๆนะ
แต่หลวงพี่ยังบ่ทันได้เน้นเนาะยังบ่ได้เน้นคือให้คร่าวๆไปก่อน
ยังบ่ได้เน้น ให้พรไอ้นั่นเบิ่งซื่อๆว่า
ครับผม
ลองไปเสี่ยงเบิ่งให้ไปเสี่ยงเบิ่งว่าฝันดีบ่หรือจั่งใดนะ
ครับผม
คันฝันดีก็ ตัวใดซื้อก็ โทรมาบอกนำแหน่ <laughs>
ครับผม <laughs>
เพื่อสิได้คำนวณให้มันแม่นขึ้นกว่าเก่า
ครับผมเอาหลวงพี่แขกครับผมมาอยู่แรงใหม่ แรงใหม่ตามจนเจอพี่น้องผู้ชม ตามหาคนพลิกแผ่นดินหาได้แอด
<laughs>
ถามมาจนสุดทางบ้านหนองช่องแมวอยู่ไสน้ออยู่ไสน้อว่าซั่นว่า มาพอแล้วพี่น้องผู้ชม งวดที่แล้วต้นคลิปจังซี่แหละพี่น้อง ให้
07
7007บนแต่ไปออกล่าง
407
แอดสิตั้งฉายาหลวงพี่ให้ใหม่หรอก
<laughs>
ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
แม่น
หลวงพี่
3งวดแล้วเด้
หลวงพี่ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนจังซี่นะ
<laughs>
บ่ต้องใส่ชื่อหลวงพี่แขก <laughs> เอางวดนี้ให้ FC เอาไปวิเคราะห์พิจารณากันเบิ่งพี่น้องชมนะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน แต่ให้บนบวกล่างไว้นะผู้ชมเนาะ
บ่
บนล่างเด้อ เพราะว่าเที่ยมัน ให้บนไปลงล่างให้ล่างขึ้นบน
มันสลับคือเก่าแหม
มันสลับคือเก่า
เมื่อมันใจมันได้กับโรงพยาบาลคือเก่าบนก็ได้
บัดนี้ถ้าเลขชุดนี้ออกหลวงพี่
<laughs>
อยากจะเฮ็ดจะสร้างหยังประทายไป FC เพิ่นโชคหมานนำนะ
นะสร้างวัดสร้างว่าซอยเพิ่นนี่ล่ะเมมก็แตกแล้วเมรุ
ครับผม
บ่เพิ่นเมรุหั้นก็แตกแล้วก็อยากสร้างอยู่
ครับผม
อยากเฮ็ดให้เพิ่นใหม่
กุฏิ
กุฏินำ
กระเทิงปวกกินโค้ง
พังไปแล้วล่ะเนี่ย
อยากจะได้โค้งหลังคาเหล็กแม่นบ่หลวงพี่
แม่น
โค้งหลังคาเหล็กนี่ปวกก็สิกินบ่ได้
ปูนทรายแม่นจริงๆ
แต่ว่าอยู่บ้านแอดนี่ปวกกินเหล็กนี่
มันก็ยังกินได้
ครับผม <laughs> ครับแขวเสริมได้เหล็ก
มันเอาแคลเสริมเหล็กบ่
<laughs>
<laughs>
เหล็กก็กินได้ไหม
โอ้ โอ้เป็นเงินแท้สนิมก็ว่าสนิมเนี่ย
บ่
<laughs> ปวกว่านี่แม่โอ้ยสร้างเป็น
ว่าหลวงพี่ว่าปวกกับปวกแล้วเนาะ
<laughs> มีแต่สนิมมาแล้ว
ครับผมท่านผู้ชม แนวทางของหลวงพี่ให้มาล่วงหน้า แต่ตัวที่เน้น ที่สุดฟันธงให้หางเดียวหัน ก็ต้องรอนะครับผมเอา
วันที่ 10วันที่10
วันที่10กันครับผมส่วนมื้อนี้วันที่5แล้วน้องพี่เนาะ
วันที่5
วันที่5เอาคร่าวๆไปก่อนท่านผู้ชมเนาะ วิ่งบนล่าง1กับ7 7กับ1นะครับผมนี่ครับ ให้ FC เอาไป เสี่ยงบางก่อนนะพี่น้อง FC ครับผม
เสียงเบิ่งกันฝันดีกะโทรมาบอกแน่
ครับผม
ประธานที่จะได้ติวเขาก็เก้าอีก
เอาบัดนี้เอาเบอร์โทรลงอีกบ่หลวงพี่
เอาโทรลงน้ำกัน
หูยังมันใหม่เนาะ
ถ้าได้ใหม่ตั้งแต่3สาย4สายซ้อนกันอยู่
ครับผม
<laughs> จะตั้งไหนไปตั้งไหน
เอาลงเบอร์โทรหลวงพี่
ฮันละคนก็อยากเล่นไล่มันทำผลแล้ว
ครับผมเบอร์โทรบ่ยังปู่
098
098
917
917
44 4494
94ว่ามันสิบ่ออก94ใช่บ่หลวงพี่
แล้วแต่เข้าเจ้าแล้ววันนี้เข้าเจ้าจับอยู่พุ่นเด้
เอาครับท่านผู้ชมครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องพี่ครับผมนี่ครับผม ของงวดประจำวันที่16นะครับผมวันที่16พฤศจิกายน2565หลวงพี่แขกเข้าให้มาคร่าวๆก่อนนะครับผม017จะว่าตัวอีกพี่น้องผู้ชมเนาะ
<laughs> เอกลักษณ์กันมันบ่จบคลิปหนึ่ง
017 1710ให้วิ่ง7กับ1บนล่างพี่น้องชมบนล่าง ส่วนติดต่ออยากจะซอยหลวงพี่สร้าง ปัจจัยคนละเท่าไรก็แล้วแต่ FC จะพิจารณา
วันที่10วันที่เฮ็ดต้นเงินอยู่ดอกเพราะให้เขาเจ้าได้นั่น
เบอร์โทรตามที่แอดขึ้นใต้กระดาษใต้เลขตัวเลขนี่ผู้ชม กับตัวแดงจึงครึ่งน่ะว่า อย่าว่าดอกแดงจึงครึ่งนี่เด้อ
<laughs> รางวัลที่1พุ่นดิ
เอาที่ต่อหลวงพี่แขกมาได้ครับผม แต่อยากขอแต่เลขใดพี่น้อง FC
มาเฮ็ดไอ้ต้นเงินซอยในวันที่ 10วันที่10นี่ล่ะอยากให้เขาเจ้ามี
มาซอยกัน ต้นผ้าป่าถ้าผู้ใดอยากจะ
เงิน
เป็นเจ้าภาพร่วมเฮ็ดต้นผ้าป่าต้นกฐิน
3 ปีแล้ว
ต้นผ้าป่าเนาะบ่แม่นต้นกฐิน
3 ปีเขาเจ้าบ่ทันมีหยังญาติโยมก็ได้
ต้นผ้าป่า มาแห่ซอยกัน
คือเห็นนั่นล่ะ
อยู่ที่วัด วัดหนองทรงแมว
วัดจันเลไล
วัดจันเลไลหนองทรงแมว
หนองสองแมวตำบลช่างแป้น
ครับผม วัดจันเลไล
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับผมเอาถ้ายังบ่ทันพิกัดยังบ่ถือกะติดต่อเบอร์โทรตามใต้คลิปนะผู้ชมเนาะตามใต้นี้มาว่าพิกัดอยู่หม่องใดนะครับผม มื้อนั้นวันที่10ถ้าอยากได้ตัวเด็ดตัวดีให้ FC มาโฮมมาตูมกันนะครับผม หลวงพี่จะปล่อยกันฟันเม็ดเดียวขาดร้อยไปเลยพี่ผู้ชม สำหรับมื้อนี้เอาคร่าวๆไปก่อนเนาะหลวงพี่เนาะ
เอาทำดีก่อน
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องผู้ชม
ไปให้พิจารณาเบิ่ง คันเข้ามากกับซื้อบ่มากกับบ่เป็นหยัง
ครับผม อ่ะบัดนี้ก็ ขอกลับนมัสการหลวงพี่หลายๆ
สาธุ
หลวงพี่ปัดเอาเด้อ
บ่เป็นหยัง
เอาหลวงพี่ ไปอยู่ไสแปดหมองหัน
แม่น
บัดนี้ตรงนี้
ก็สิเฮ็ดให้แปลนเบิดนั่นนี่
ตรงนี้ริมสานี่ก็ยังรกอยู่บ่มันหนูหลายปานหยังติหลวงพี่
โอ้ยครับ ยังว่าทันได้เฮ็ดนี่ล่ะก็เฮาก็มาฮอดทางเพิ่นก็เอิ้นไปใส่งานบ้านหนองผือนำ
ก็สิแปลนไปเรื่อยๆเนาะหลวงพี่บัดนี้ก็สิมีสระ
สิค่อยเฮ็ดไป
อีกจักหน่อยนี่
สาน้ำมีปลาเป็นตัวใหญ่นี่น่ะซั่น
อีกจักหน่อยนี่ถ้าเจริญขึ้นกว่านี้นี่
มีฮอดศาลปู่
มีฮอดศาลปู่
ศาลปู่เพิ่นก็
ศาลปู่ฤาษีตาไฟว่าซั่น
ฝันดีอยู่เด้
อุ้ยศาลปู่ฤาษีตาไฟเดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะพา
สิเฮ็ด
FC ไปดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้
สิแปลงใหม่
ก็ขอกราบนมัสการหลวงพี่หลายๆครับผม
สาธุอายุวัณโณสุขังพลังเด้
ครับสาธุสาธุครับผม
อ สาธุสาธุ